สวัสดีครับจิปาถะ Channel มีอะไรก็ถ่าย มาแล้วครับ วันนี้จะพามา ห่อ น้อยหน่านะครับ ห่อน้อยหน่า พันธุ์เพชรปากช่องครับ ถ้าไม่ห่อก็ไม่ได้กินนะครับผม แมลงวันทองก็ไปกินนะครับ มีอยู่ต้นหนึ่งฮะ ได้อยู่ก็สักสิบกว่าลูก สิบกว่าลูกน่าจะได้อยู่ ถ้าห่อจะโตครับผมถ้าห่อถ้าไม่ห่อก็ไม่โตฮะ ไม่โตด้วยไม่สวยด้วยไม่ได้กินด้วยครับผม ถ่ายให้ดูสภาพก่อนนะครับผม จะถ่ายให้ดูอีกทีตอนที่ห่อเสร็จแล้วนะครับ ลูกข้าวปัดข้าวแป๊ดก็ เด็ดทิ้งไปเลยครับ ได้กินอยู่ฮะสิบกว่าลูก พันเพชรปากช่องครับลูกโตฮะ ลูกโตครับ อ๋อทางโน้นข้างบนนี่หลายลูกเลย ทางโน้นหลายลูกเลยครับ โอเคครับผม ขออนุญาต ห่อน้อยหน่าหน่อยครับผม จะชมดีตอนห่อเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ทำการห่อเรียบร้อยแล้วครับผม ได้ประมาณสักสิบลูกได้ฮะ ลูกที่ไม่สวยเราก็ไม่ห่อนะครับ เจาะรูไว้ด้วยนะครับผม เจาะรูไว้ให้ระบายอากาศนะครับ เวลาฝนตกมาที่ปากถุงเนี่ย น้ำมันจะไหลลงด้านล่างฮะ กิ่งจะได้ไม่หักนะครับ เออ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ลูกปัดแป๊ดนี้ออกเลยฮะ ลูกขี้เหร่ขี้เหร่แต่มันก็โตนะครับ แต่จะทำให้ลูกอื่นเล็ก ประมาณนี้แหละครับผม น้อยหน่า เพชรปากช่องครับ ปลูกไม่นานนะครับไม่เคยได้กินแล้วครับผม ปลูกแล้ว ห่อห่อแล้วก็เผลอเผลอลืมก็สุกคาต้นเละ ทุกทีครับผม น้อยครั้งที่จะได้กินสวยๆดีๆเพราะเราไม่ได้ มาเดินดูทุกวัน ครับพอมันแก่มาก็เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาเละเลย มันสุกง่ายครับ สำหรับน้อยหน่า โอเคครับผม มาชมกันได้แล้วครับผม จิปาถะ Channel มีอะไรก็ถ่ายขอบคุณสวัสดีครับ